สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในหัวข้อเนาะเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์นะคะ เรื่องความรักของชาวธาตุลมนะคะ มาดูกันว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกันบ้างนะคะก่อนอื่นมนต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่พลังงานนะคะ ในส่วนของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้รับเอาพลังงานบวกๆนะคะ จากคลิปนี้ไปเนาะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็สามารถที่จะ เรียกว่า ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ รับเอาไปแต่พลังงานดีๆนะจ๊ะ โอเค มาเริ่มกันเลยพลังงานนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีพลังงานนะคะ หนึ่งดาบค่ะ Ace of Swords นะคะ Seven of Pentacles นะคะ มีพลังงาน Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย Six of Cups นะคะ แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ชาวธาตุลมนะคะ คุณอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเนาะ เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ ไปในสเต็ปหนึ่งนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเนาะ โอกาสนะคะต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นมุมมองนะคะ ภาพรวมของ อ่า เรื่องราวของสิ่งเก่าๆที่จะวนเวียนกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณนะ เรารู้สึกว่ามันมีพลังงานเก่าๆขึ้นมา หรือว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีการคิดถึงความทรงจำนะคะ เรื่องราวของคนเก่าๆด้วยก็ได้นะ มันมีพลังงานสิ่งเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ มีพลังงาน Queen of Cups นะคะ หลายๆคนอาจจะได้เจอได้เจอกับ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามามอบความจริงใจนะคะ หรือว่า เข้ามามอบการ take action ในรูปแบบของการให้นะคะ หรืออะไรที่คุณรู้สึกได้ถึงความใส่ใจ ความ take care ความเป็นห่วงเป็นใยประมาณนี้นะคะ มนว่าเป็นอยู่ในจุดของการที่เราได้ประเมินดูสถานการณ์สิ่งต่างๆเนาะ แล้วก็มีภาพรวมของความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูหน่อยเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของพลังงานของชาวธาตุลมนะ ภาพรวมในตอนนี้มนว่าก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างอาจจะกำลังที่จะมีการเคลียร์นะคะ ในความรู้สึกเนาะ โอเค มาดูกันนะคะว่าพลังงานชาวธาตุลมเป็นอย่างไรอีกนะคะ มีพลังงานเก้าไม้เท้านะคะ King of Cups นะ สิบ ดาบขึ้นมา อ้อ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Hermit มันว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้มันเหมือนกับเป็นพลังงานการที่คุณได้ใช้เวลาในการคิดทบทวนนะคะ อยู่กับตัวเอง มีช่วงเวลาของตัวเอง มีจุดโฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนมีพลังงานการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ การฟื้นฟูนะคะ การจบพลังงานการแบบว่าเคลียร์กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง พลังงาน healing การฟื้นฟูอะ แล้วก็การจบการเคลียร์กับปัญหาสิ่งที่มีอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่แบบจบไปแล้วก็ได้ มันมีความรู้สึกถึงความหนักความหน่วงเกิดขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ ภาพรวมมนเห็นถึงพลังงานการที่แบบว่า เอ่อ อาจจะมีใครเนาะ ต้องบอกว่าเข้ามามอบในเรื่องราวของการ support น่ะค่ะ ในเรื่องของจิตใจ support ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ให้คุณรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ดีๆอะ การช่วยเหลือ การให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณประมาณนี้นะคะ มีภาพรวมพลังงานการแอบมอง แอบส่อง ประเมินสถานการณ์สิ่งต่างๆอยู่เรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ ขอดูหน่อยว่าเรื่องราวนะคะ ภาพรวมพลังงานเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์นะคะของคุณนะจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ มีพลังงาน King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า Knight of Swords นะคะ สี่เหรียญ แล้วก็มี Queen of Swords นะ สองเหรียญนะคะ และ King of Pentacles นะคะ ภาพรวมพลังงานเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มนว่ามีโอกาสของการต่อยอดในเรื่องราวความมั่นคงมากๆเลยนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้เนาะเหมือนกับเป็นพลังงานของการ อ่า ค่อนข้างจะพิจารณาหรือว่าคิดอะไรอย่างรอบคอบมากขึ้นนะคะ คุณน่าจะได้เจอได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนเนาะ แบบที่ทำให้คุณไม่ต้องงุนงวยว่าเราจะยังไงดีแบบว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหนยังไงอะนะคะ มนว่าภาพรวมคุณจะได้เจอกับอะไรที่มันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น และเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัว มีจุดบาลันซ์ จุดสมดุลของในตัวความสัมพันธ์เอง แล้วก็ตัวคุณนะคะ เป็นภาพรวมพลังงานแบบนั้น มีความมั่นคงต่างๆเกิดขึ้นเนาะ โอกาส passion นะคะ สิ่งที่เป็นความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีพลังงานในเรื่องราวของการ การพยายามเคลียร์กับปัญหาต่างๆ การไปต่อประมาณนี้เป็นต้นได้นะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่านะ หลายๆคนน่ะ คุณจะได้ใช้ประสบการณ์สิ่งต่างๆที่มีมานะคะ กับสถานการณ์ความรักที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ในการคิดในการตัดสินใจนะคะ โดยการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้แบบเด็ดขาดเฉียบคม แล้วมนมองว่าคุณตัดสินใจได้ถูกต้องเป็นแนวทางที่ดีนะคะ มีลักษณะพลังงานแบบนั้นขึ้นมา ภาพรวมเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็มองว่ามี passion น่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรารับรู้ได้ถึงความมั่นคง การต่อยอดไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วมันก็สมดุลลงตัว บริหารจัดการ manage ได้ดีลงตัวมากๆนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ จะมีรายละเอียดยังไงอีกนะคะ เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะจ๊ะ ชาวธาตุลม พลังงาน Judgment ขึ้นมานะคะ ห้าไม้เท้า พลังงาน หนึ่งเหรียญ สองไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน แปดไม้เท้าขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เร็วๆนี้มนมองว่าจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ เข้ามาเนาะ จะมีการได้รับข้อความ ได้รับเมสเสจนะคะ จากคนที่คุณรอคอยนะ มีพลังงานของโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา พลังงาน partner พลังงานการที่แบบว่า มุมมองทัศนคติในเรื่องราวของความรัก การไปต่อคู่ชีวิตนะคะ คุณสมบัติควรเป็นแบบไหน คุณจะมีการวางแผนวางแผนเกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ชีวิตคู่ หรือว่าการที่จะไปต่อกับคนที่จะเข้ามาเนี่ย ในรูปแบบที่มันชัดเจนจริงจังมากขึ้นนะคะ มันหมายถึงคุณมีแผนของตัวเองอะ แล้วคนที่เข้ามาคุณก็จะพยายามคัดเลือกเลือกสรรหรือประเมินดูว่าเขาตอบโจทย์นะคะ กับแผนหรือว่าเป้าหมายในอนาคตที่คุณได้วางไว้หรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้นะคะ ภาพรวมเป็นพลังงานนั้น แล้วก็ ในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นโอกาสนะคะ ในเรื่องราวของ ความรักที่เรารู้สึกว่ากำลังจะหยิบยื่นมาให้คุณ อย่างชัดเจนแล้วเนาะ พลังงานแบบนี้นะคะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันโอเคเลยทีเดียว มีพลังงานบางอย่างมันต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานสิ่งเก่าๆ การฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสของการ ที่ เหมือนกับจะมีการจูนการปรับ มันจะมีในเรื่องราวของความมั่นใจในตัวเอง ความ conflict ความขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นน่ะ อ่า เรารู้สึกว่าเรื่องราวต่อจากนี้มันว่าจะมีการปรับอะไรบางอย่าง มีการพูดคุยถึงแผนอะไรต่างๆร่วมกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมองว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ อย่างน้อยๆก็มันเหมือนกับ ได้มีการประเมินดูอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีการติดต่อสื่อสาร เข้ามาหาคุณแน่นอนน่ะ ผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ แต่มนขอดูหน่อยว่าความรู้สึกนะคะของคนที่เขาจะเข้ามานะ หาชาวธาตุลมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เราไปดูความรู้สึกนะคะของเขากันนะ คนที่เขากำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุม ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ มาดูกัน มีพลังงาน Five of Swords นะคะ ห้าดาบ Knight of Wands นะคะ Knight of Pentacles มีพลังงาน King of Swords นะคะ แล้วก็พลังงานสี่ดาบเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เรามองว่าความรู้สึกเนี่ยตัวเขาเหมือนอาจจะเป็นคนที่เคยหยุดนิ่ง มีการชะลอ มีการพักเบรกกับคุณไปด้วยก็ได้นะคะ นี่พลังงานสี่ดาบขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีพลังงานห้าดาบขึ้นมา ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนาะในเวลานี้นะคะ เห็นภาพรวมเป็นพลังงานการ ที่จะมี ความชัดเจนในเป้าหมาย มากขึ้นเนาะ สำหรับคนคนนี้มนว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วนะคะ คุณไม่ต้องถามหาความไม่ชัดเจนในตัวเขาเลย เรารู้สึกว่าเขาจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้ เพราะอย่างที่บอกเนาะ คุณกับเขาจะได้มีโอกาสในการพูดคุยกันถึงเป้าหมาย หรือว่า planning ต่างๆ ร่วมกันอะนะคะ แล้วก็มันมีในลักษณะของการที่เขาอยากจะ support อะไรคุณเนี่ย ในบางเรื่องบางอย่างบางสถานการณ์เนาะ ประมาณนี้นะคะ มี passion นะในการไปต่อหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเขาเองนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย รู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมอีกนะคะ เราขอดูกันหน่อยคนคนนี้นะ เขามีความรู้สึกยังไงถึงชาวธาตุลมคะ มาดูซิ The Magician ขึ้นมานะคะ อู้ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ สามถ้วยนะคะ มีพลังงาน สามไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน The Lover นะคะ โอกาสในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ที่ปรากฏขึ้นนะคะ มีพลังงาน The Magician นะคะ มดว่าตัวเขาเองอะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มี คุณสมบัติอะไรที่หาตัวจับได้ยากเนาะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง มีศักยภาพนะคะ อาจจะมีพรสวรรค์ มีทักษะ อ่า เฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ หรือว่าจะทำงาน ในสายงานเฉพาะอะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่เขารอคอยอยู่ก็ได้นะจ๊ะ มี สามไม้เท้าขึ้นมานะคะ หรือว่าความรักระหว่างตัวคุณตัวเขา มองได้ว่าเป็นโอกาสทางความรักที่อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมันมีจังหวะของการต้องรอคอยซึ่งกันและกันแบบนี้ได้นะคะ มันมีพลังงานแบบนั้นขึ้นมา โอกาสต่างๆที่ปรากฏขึ้นนะคะ มีพลังงานสามถ้วยด้วยเนาะ มันเหมือนกับอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตร หรือว่าเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน คุณกับเขาอาจจะได้พบได้เจอได้เจอกัน ผ่านงานสังสรรค์งานสังคม อีเวนต์ต่างๆด้วยก็ได้นะ แล้วก็เรามองว่าตัวเขาความรู้สึกที่มีต่อคุณในเวลานี้มันเหมือนกับการอยากจะเริ่มต้นนะคะ ปลูกต้นรัก สานสัมพันธ์นะ ให้มีโมเมนต์ มีช่วงเวลาดีๆระหว่างกันน่ะนะคะ แล้วก็ พลังงาน Knight of Swords เราว่าตัวเขาเองอะ ถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีจุดที่ต้องสู้ จุดที่ต้องลุยนะคะ หรืออะไรที่เป็นปัญหาเป็นเงื่อนไขอะไรตัวเขาจะพร้อม พร้อมในการไปต่อข้างหน้า พร้อมในการแก้ไขหรือว่าพร้อมในการที่จะทำอะไรให้มัน ให้มันมีแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์ที่มากขึ้นน่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน คือมองว่าในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละนะ อืม เปิดโอกาสกันเป็นช้อยเป็นโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างกันน่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมในส่วนของความรู้สึกของเขานะ ตัวเขาเองเนี่ยมีเป้าหมายนะคะ กับความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้างเอ่ย ตัวเขาเองมีเป้าหมายกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงบ้างคะ มีพลังงานสิบถ้วยขึ้นมานะคะ King of Wands แปดถ้วยค่ะ ห้าถ้วยขึ้นมานะ แปดดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน Justice นะคะ มันว่าเป้าหมายของเขาเนาะ เหมือนเขาอยากจะอยู่ในจุดที่แบบว่าได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันโอเคแล้วอะ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดอึดอัดนะคะ แล้วก็ความรู้สึกขึ้นมา ห้าถ้วยอะ เหมือนเสียดายอะไรบางอย่างเนาะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความแฟร์ มีความยุติธรรมมากขึ้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่ดีลกับคนเก่าๆนะคะ มนว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ไม่ ไม่ได้แบบว่ามีความแฟร์ในความสัมพันธ์น่ะมากเท่าที่ควรน่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับมีพลังงานการอยากที่จะใช้คำว่าเป็นครอบครัว มีความผูกพัน หรือว่าเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันประมาณนี้เนาะ อืม มองว่าเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นพลังงานของคนที่เขาอยากจะไปต่อในทิศทางที่มีความมั่นคงเกิดขึ้นค่ะ อืม ภาพรวมมันมองว่าเป็นประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ ขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานนะคะที่เกิดขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เนี่ย เขา plan ในเรื่องราวของการที่จะเข้ามา take action นะคะ ยังไงกับชาวธาตุลมบ้างนะคะ จะมีการทำอะไรให้คุณได้รับรู้บ้างในเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของชาวธาตุลมนะ คนคนนี้นะคะ เขา plan ในการที่จะเข้ามา take action ในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน มีพลังงาน Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ มีพลังงาน แปด เหรียญนะคะ พลังงาน สอง ดาบนะ มีพลังงาน The Magician นะคะ มีพลังงาน Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ มีพลังงาน เก้า ถ้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ มนมองว่าภาพรวมพลังงานสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวชาวธาตุลมนะคะ คุณจะได้รับการ take action มาในรูปแบบที่แบบมี choice มีตัวเลือกให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็มนมองว่าตัวเขาจะมีการปรับตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ มีพลังงาน The Magician ขึ้นมานะคะ เหมือนมีการปรับอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็มีพลังงานการที่จะแสดงออกถึงการ support นะคะ ตัวคุณด้วยเหมือนกัน มีพลังงาน Knight of Pentacles นะคะ ขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ ลักษณะอะค่ะ เหมือนกับการที่มีความพึงพอใจเหมือนกันนะ กับการ take action ของเขานะคะ คือภาพรวมอะเหมือนว่าเป็นพลังงาน happiness เป็นพลังงานความสุขที่ส่งตรงถึงกันนะคะ แล้วก็เป็นการโฟกัสที่ตัวคุณอย่างชัดเจน คุณจะรับรู้ได้ถึงการ take action ที่มาโฟกัสที่เรื่องราวของคุณ เอาคุณเป็นเป้าหมาย เอาคุณเป็นประเด็นหลักนะคะ แล้วก็คุณจะเห็นได้ถึงความพยายามของเขาด้วยเหมือนกัน การอยากที่จะ support แล้วก็การตัดสินใจที่มันมีความเด็ดขาด หรือว่ามีแนวทางที่ค่อนข้างชัดประมาณนี้นะคะ อืม ตัวเขาน่าจะให้ way คุณในการตัดสินใจด้วยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีการ take action ยังไงมาถึงคุณอีกนะ ชาวธาตุลมมาดูกันนะคะ จะมีการ take action ยังไงมาถึงชาวธาตุลมอีกคะ มาดูซิ พลังงาน ห้า เหรียญนะคะ ขึ้นมานะ มีพลังงาน เจ็ด ไม้เท้า The Star นะคะ สาม ดาบนะคะ มีพลังงาน หก เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน ห้า ถ้วยนะคะ มนว่าเขาอยาก healing heal จิต heal ใจจริงๆนะ มันมีในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเหมือนแบบขาดหายอะไรไป การอยากจะ sharing อยากจะอัปเดตกับตัวคุณนะคะ เหมือนมีคนที่รู้สึกเสียดายในความสัมพันธ์นี้ด้วย ห้า ถ้วยขึ้นมา โอกาสนะคะใหม่ๆ ความหวังอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเขาจะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ว่าคุณสามารถคาดหวังได้นะกับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แล้วตัวเขาก็แสดงจะแสดงออกเนาะถึงความพยายามให้คุณได้เห็นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ จะมีทิศทางยังไงอีกนะคะ เดี๋ยวมนขอดูหน่อยว่านะคะ ทิศทางในสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปยังไงอีกนะ เอาคำนะคะ ในความสัมพันธ์นี้หรือเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ ชาวธาตุลมเรามา ปิดจบกันด้วยเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณ บทสรุปเอาคำจะเป็นไปยังไงคะเนี่ย มีพลังงาน สิบ ไม้เท้านะคะ สิบ ไม้เท้า สิบ เหรียญเลยนะ The Chariot นะคะ มันว่ามีหนึ่งใบติดมานะ The Strength นะคะ โอ้ มีไพ่พลังงานเด็กถือเหรียญ The Chariot The Strength นะคะ มีอะไรจ๊ะ บทสรุป Outcome ของชาวธาตุลมนะคะ สองถ้วย แล้วก็ หก ถ้วยนะคะ รู้สึกว่าพลังงานเก่าเขาก็ตามติดอยู่ในช่วงเวลานี้เหมือนกันนะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอะไรเก่าๆเหมือนกันเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มนว่า อ่า เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ย บทสรุปเนี่ย outcome ในช่วงเวลาต่อจากนี้น่าจะได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังงานเก่าๆ แล้วก็มีโอกาส มี choice มีทางเลือกอะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ เป็นลักษณะของพลังงานที่คุณจะได้เจอกับคนที่คลิก คนที่ใช่นะคะ อาจจะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามาเนาะ แล้วก็มนมองว่าคุณเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ที่กำลังจะผ่านเข้ามานะคะ แล้วก็มีจุดในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีด้วย อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักแต่ไปถึงเป้าหมายได้นะคะ ก็วางแผนวางแผนให้ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำแนะนำนะคะ จากไพ่ที่จะให้กับชาวธาตุลมกันนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ที่จะให้กับชาวธาตุลมนะ มีพลังงาน The High Priestess นะคะ การทำตามสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ อยากให้คุณใช้เวลากับตัวเองด้วยเนาะ ในการค้นหาสิ่งที่ต้องการจริงๆนะคะ หรือรับรู้ในสิ่งที่คุณอยากโฟกัสจริงๆเนาะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมา Knight of Fire นะคะ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ มันว่าช่วงเวลานี้นะคะ ทำอะไรจำเป็นมากๆ คือการมี passion นะคะ ลองดูจริงๆว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นความฝัน เป็นสิ่งที่เราจะพร้อมพยายามนะคะ เพื่อไปถึงเป้าหมายจริงๆไหมนะ เลือกสิ่งที่เป็นเป้าหมายของตัวเราจริงๆนะคะ แล้วก็ take action ไปเลย เรารู้สึกว่าความสุขความสมบูรณ์พร้อมรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีชาวเมถุนนะ ชาวมังกร ชาวราศีมีน ชาวราศีมังกรขึ้นมาซ้ำนะ มีชาวสิงห์นะคะ แล้วก็กรกฎจ้า ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ มนก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยได้รับพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในทุกๆเรื่องเลยเหมือนกันนะ การงานการเงินด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ